ยินดีต้อนรับกลับมาทุกคนวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่โด่งดังที่สุด ทรงพลังที่สุดและมีประวัติการรบที่พิสูจน์มาแล้วมากที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน นั่นก็คือ F-16 Fighting Falcon ตำนานแห่งน่านฟ้า และในรีวิวปี 2026 นี้เราจะพามาดูรายละเอียดของหลากหลายรุ่นของ F-16 กันอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งพูดถึงว่าทำไมเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศทั่วโลก แม้จะถูกพัฒนามาหลายสิบปีแล้ว และที่สำคัญที่สุดคือเราจะวิเคราะห์สมรรถนะการรบและราคาที่เกี่ยวข้องกับมุมมองของประเทศไทย ประเทศที่ใช้ F-16 เป็นกำลังหลักในการป้องกันน่านฟ้ามาอย่างยาวนาน สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับเครื่องบินรบ นักวิเคราะห์ด้านกลาโหม หรือคนที่อยากรู้ว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ยังคงมีความคุ้มค่าแค่ไหนในยุคปัจจุบัน คลิปนี้จะตอบทุกข้อสงสัยของคุณแน่นอน เรื่องราวของ F-16 เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ทศวรรษ 1970 โดยบริษัท General Dynamics และต่อมาส่งต่อสายการผลิตให้กับ Lockheed Martin จุดเริ่มต้นของ F-16 ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่แบบเบาน้ำหนักสูง มีความคล่องตัวสูง และสามารถทำหน้าที่ได้หลายบทบาท ทั้งการรบอากาศสู่อากาศและการโจมตีภาคพื้นดินด้วยความแม่นยำ จุดเด่นที่ทำให้ F-16 แตกต่างคือความสามารถในการปรับปรุงและอัปเกรดได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้มันไม่เคยล้าสมัยและจนถึงวันนี้ในปี 2026 มันยังคงถูกใช้งานในหลายสิบประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยที่เลือก F-16 เป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับประเทศไทย F-16 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ แต่เป็นสัญลักษณ์ของขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ และเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความมั่นใจด้านความมั่นคง ราชอาณาจักรไทยเริ่มรับมอบ F-16A B ตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1980 และต่อมาได้เพิ่มรุ่น F-16C D เข้ามาเสริมกำลังรวมถึงการปรับปรุงเครื่องบินที่มีอยู่ให้ทันสมัยตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ปัจจุบัน F-16 ของไทยได้รับการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ โครงสร้างและระบบอาวุธใหม่ๆ ทำให้ยังคงปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพคู่กับเครื่องบินรุ่นใหม่อย่างซาบแจ๊ส 39 กริเพนที่ไทยใช้งานอยู่เช่นกัน เมื่อพูดถึงสมรรถนะ F-16 ยังคงเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 หรือ General Electric F110 แบบเทอร์โบแฟนติดหลังเผาไหม้ทำความเร็วได้มากกว่าแมท 2 ที่ระดับความสูงพร้อมอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยม ทำให้มีการเร่งความเร็วและการไต่ระดับที่โดดเด่น อีกทั้งการออกแบบหลังคาห้องนักบินแบบใสไร้โครงเหล็กทำให้ทัศนวิสัยกว้างชัดเจนผสานกับเก้าอี้นักบินที่เอนทำมุมและคันบังคับแบบ side stick จึงช่วยให้นักบินควบคุมได้คล่องตัวและทนแรงจีได้อย่างดีเยี่ยม ในรุ่นใหม่ๆ เช่น F-16 Block 70 และ Block 72 มาพร้อมเรดาร์ AESA รุ่น N APG 83 SABR คอมพิวเตอร์ภารกิจประสิทธิภาพสูง ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย และความสามารถในการใช้ยุทโธปกรณ์นำวิถีล่าสุด ทำให้ F-16 รุ่นใหม่ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทแท้จริง ทั้งการรบอากาศการโจมตีภาคพื้นดินการกดดันระบบป้องกันภัยทางอากาศ ไปจนถึงการลาดตระเวน สำหรับประเทศไทยความสามารถเหล่านี้ถือว่าสำคัญมาก ด้วยภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการแข่งขันและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ตลอดเวลา กองทัพอากาศไทยต้องอาศัย F-16 ในการรักษาความได้เปรียบทางอากาศและการโจมตีตอบโต้ได้อย่างรวดเร็ว ความสามารถในการใช้อาวุธมาตรฐาน NATO อย่าง AIM 120 AMRAAM JDAM หรือแม้แต่ขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายระยะไกล ทำให้ F-16 ของไทยเป็นเครื่องบินที่ยังทันสมัยและน่าเกรงขาม อีกจุดที่ทำให้ F-16 ยังคงได้รับความนิยมคือความคุ้มค่าในการใช้งาน เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่2เครื่องยนต์อย่าง F-15 หรือเครื่องบินล่องหนยุคที่ 5 อย่าง F-35 ที่มีค่าใช้จ่ายสูง F-16 จึงเป็นทางเลือกที่สมดุลกว่าราคาซื้อใหม่ของ F-16 Block 70/72 ในปี 2026 อยู่ที่ราว 70-80 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องแต่ถ้าเป็นการอัปเกรดเครื่องเก่าที่มีอยู่ ราคาจะอยู่ราว 10-20 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องเท่านั้น ซึ่งเป็นทางเลือกที่ไทยใช้มาโดยตลอด ค่าใช้จ่ายในการบิน 1 ชั่วโมงของ F-16 อยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 10,000 ดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าเครื่องบินรบชั้นสูงรุ่นอื่นอย่างมาก อีกหนึ่งจุดแข็งคือความน่าเชื่อถือและเครือข่ายการสนับสนุนทั่วโลก เนื่องจากมีการผลิตมากกว่า 4,500 ลำและส่งออกให้กว่า 25 ประเทศทำให้มีอะไหล่และการบำรุงรักษาที่หาง่าย ราคาย่อมเยาและการอัปเกรดทำได้ต่อเนื่องกองทัพอากาศไทยจึงไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุงและสามารถรักษาความพร้อมรบได้สูง แน่นอนว่าในปี 2026 F-16 ต้องเผชิญกับความท้าทายจากเครื่องบินยุคที่ 5 อย่าง F-35 และ J-20 ของจีนที่มีความได้เปรียบด้านล่องหนและระบบตรวจจับขั้นสูง แต่ F-16 รุ่นใหม่ก็ถูกพัฒนาให้มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ การเชื่อมโยงข้อมูลและเรดาร์ที่ทันสมัยจึงยังคงสามารถแข่งขันได้ในสนามรบจริง นักบินไทยเองก็ยืนยันว่า F-16 เป็นเครื่องที่ขับได้คล่องมีการออกแบบห้องนักบินที่สะดวกสบาย และดูแลรักษาไม่ยุ่งยากเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นอื่นในภูมิภาค ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์ อินโดนีเซียและมาเลเซียต่างมีการจัดหาเครื่องบินใหม่ๆเข้ามาเสริมกำลังการที่ไทยยังมี F-16 ที่ผ่านการอัปเกรด จึงทำให้ไทยยังคงรักษาสมดุลด้านอำนาจทางอากาศได้อย่างมั่นคง ในด้านศักยภาพการบรรทุกอาวุธ F-16 สามารถติดตั้งอาวุธได้มากกว่า 17,000 ปอนด์ทั้งขีปนาวุธ AIM-9 AIM-120 ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ JDAM อาวุธโจมตีทางเรือและแท่นตรวจการสำหรับประเทศไทยที่ต้องเผชิญทั้งภารกิจป้องกันน่านฟ้า การสนับสนุนทางภาคพื้นและการรักษาความมั่นคงทางทะเลความยืดหยุ่นนี้คือข้อได้เปรียบที่สำคัญ กล่าวโดยสรุป F-16 Fighting Falcon ในปี 2026 ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีคุณค่ามหาศาลต่อกองทัพอากาศไทย แม้โลกกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคของเครื่องบินขับไล่ล่องหน